ยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านเข้าสู่คลิป 12 ราศีประจำเดือนพฤศจิกายนค่ะสำหรับคลิปนี้จะเป็นดวงความรักประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะเริ่มมาที่คนโสด คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คู่รักที่มีประเด็น และสำหรับ part สุดท้ายค่ะจะเป็นคู่รักที่ไม่ได้มีประเด็น ไม่ได้มีปัญหานะคะสำหรับคนคุยความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน แต่ความสัมพันธ์ของคุณไม่ได้มีปัญหาก็สามารถที่จะรับชมได้ด้วยเช่นกันค่ะสำหรับ birth chart ไม่แปะไว้ให้คุณในใต้คลิปวิดีโอแล้ว คุณสามารถที่จะไปเช็คกันได้เลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะดูแบบลัคนาราศีก็สามารถที่จะดูได้เช่นกันค่ะ สำหรับชาวส่องไม่ต้องขออ่านเป็นพลังงานของชาวราศีนั้นๆนะคะ เพราะฉะนั้นพลังงานสามารถที่จะสลับกันได้ค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่การทำนายดวงนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณ Subscriber ที่น่ารักค่ะ ผู้ชมที่น่ารัก รวมถึงคอมเมนต์และการกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ถ้าคุณพร้อมแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเปิดดวงความรักประจำเดือนพฤศจิกายนของคุณกันเลยดีกว่าค่ะ ยินดีต้อนรับชาวราศีมังกรและชาวส่องทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คนโสดค่ะ ขอดูหน่อยนะคะว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ จะมีใครเข้ามาสู่ชีวิตของคุณไหมนะคะ ขอดูพลังงานของคนที่จะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณหน่อย ไม่ว่าคนคนนี้เขาดูเป็นคนที่ มีอายุที่น้อยกว่าคุณนะคะ บุคลิกของเขาน่าจะเป็นคนที่สดใสร่าเริง หรือถ้าเขาอายุมากกว่าคุณเนี่ยบอกเลยค่ะว่าเขาเป็นคนที่มีบุคลิกที่ขี้เล่น อาจจะเป็นคนที่ชอบความสนุกสนาน เขาชอบทำให้ผู้อื่นหัวเราะ เป็นคนที่มี energy บวกนะคะ คนคนนี้คุณน่าจะยังไม่ได้เจอเขาชาวราศี มังกร แต่ไม่รู้สึกว่า น่าจะประมาณ 1-3 เดือนนี้ค่ะ มันไม่ได้นานขนาดนั้นนะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับใครบางคนแบบกระทันหัน คนคนนี้เป็นคนที่จิตใจดีมากค่ะ เป็นคนที่ ไม่ค่อยแสดงออกในเรื่องของความรู้สึก ไม่ว่าคนคนนี้เขาดูเป็นคนที่อ่อนโยน อบอุ่นอ่อนโยน นิสัยดี ดูน่ารัก ดู friendly ค่ะ แต่มันอาจจะมีบางมุมที่ เขาอาจจะอยากอยู่คนเดียว นิสัยลึกๆของเขาเนี่ยน่าจะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวค่อนข้างสูง แต่ไม่ว่าเขาไม่ได้เป็นคนที่ตัดขาดจากโลกภายนอกหรือว่ากีดกันใครออกจากชีวิตนะคะ เวลาที่เขารู้สึกเหนื่อยเนี่ยก็เป็นธรรมดานะคะ ที่เขาอาจจะอยากอยู่คนเดียวบ้างในบางครั้ง แต่ว่าคนคนนี้เป็นคนที่รักจริงซื่อสัตย์นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ โฟกัสแต่สิ่งดีๆในชีวิต เป็นคนที่คิดบวกมากๆ คุณจะได้เจอกับคนที่เขามี energy ของคนที่คิดบวกค่ะ มองโลกในแง่ดีนะ ไม่ว่าคนคนนี้เขาน่าจะเคยผ่าน ความรัก ที่มันเจ็บปวดมา อาจจะเคยผิดหวังในเรื่องราวของความรักมา แต่คนคนนี้ก็ยังคงมีศรัทธาในเรื่องราวของความรัก และศรัทธาของเขาอ่ะจะนำพาให้คุณและเขาเนี่ยได้มาเจอกันนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ซื่อสัตย์ชัดเจนจริงใจ แล้วก็เป็นคนที่มีความกระตือรือร้นในการใช้ชีวิต แม้ว่าคนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่ชอบเดินทางด้วยนะคะ ชอบ เข้าสังคมแบบนี้ก็ได้ แต่ว่าลึกๆแล้วเนี่ยเวลาที่เขาเหนื่อยหรือว่าเวลาที่เขามีปัญหาค่ะ อาจจะชอบอยู่คนเดียว เมย์รู้สึกว่าคนคนนี้ ลึกๆแล้วอะ เขาน่าจะเคย เจอกับความรักที่มันไม่สมหวังมาก่อน เขาเลยใช้ประสบการณ์ บทเรียนมาใช้กับชีวิตจริงของเขา เขาเองเขาก็รอคอยคนที่ใช่ คนที่จะเข้ามาสู่ชีวิตของเขาแบบที่ชัดเจนจริงใจซื่อสัตย์แล้วก็เป็นความรักที่เท่าเทียมกัน คนคนนี้เป็นคนที่มีเงินมีฐานะแล้วนะคะ เวลาที่เขาจะคบกับใครเนี่ยเมย์มองว่าเขาเองเขาก็คิดเยอะอยู่พอสมควร แม้ว่าบุคลิกของเขาจะเป็นคนที่ร่าเริงแจ่มใสสดใส แต่ถ้าคุณได้รู้เรื่องของอดีตของเขาอะคุณจะไม่คิดเลยว่า เฮ้ยเขาเจอเรื่องแบบนี้มาขนาดนี้เลยหรอ คนคนนี้เป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงมากๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบเข้าวัดทำบุญธรรมะธรรมโม เป็นคนที่มีคุณธรรม ซื่อสัตย์ คุณจะได้เจอกับคนที่ เขามีความซื่อสัตย์แล้วก็รักเดียวใจเดียว รักจริงนะคะ คนคนนี้เต็มที่กับงานมาก บอกเลยว่าเขาเป็นคนที่รักความก้าวหน้าในชีวิต รักความก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะคะ เนี่ยอย่างกับที่บอกค่ะ ภายนอกดูสดใสมาก แต่ถ้าคุณได้รู้อดีตของเขาอะคุณจะช็อกไปเลย คุณจะรู้สึกว่าแบบจริงหรอ เขาเคยผ่านเรื่องแบบนี้มาหรอ เขาเคยผิดหวัง เขาเคยล้มเหลวค่ะ เขาเคยไม่สมหวังในความรัก แม้ว่าประสบการณ์ของเขาอะทำให้เขามองโลกในมุมใหม่ ในเมื่อโลกมันใจร้ายกับเขา แต่เขายังคงมีศรัทธาว่า มันจะไม่เกิดขึ้น แบบนี้ซ้ำๆอะ และเขาก็ยังคงเชื่อว่าเขามีคนที่รอเขาอยู่ เขายังคงเชื่อว่าวันหนึ่งเขาจะได้เจอกับใครบางคนค่ะ ใครสักคนที่รักเขา ใครสักคนที่มองเห็นคุณค่าในความรักของเขา แม้ว่าตอนนี้เขาอาจจะยังไม่เจอ แต่ว่าในท้ายที่สุดค่ะ โชคชะตาจะนำพาให้คุณและเขาเนี่ยได้มาเจอกัน ขอเพียงแค่คุณต้องมีความเชื่อค่ะ ตัวเขาเองตัวเขาก็อดทนมากๆนะ แล้วเขาก็มีความเชื่อมีความศรัทธามากๆ ความเชื่อและความศรัทธาค่ะ จะนำพาให้คนทั้งคู่เนี่ยได้พบกับรักแท้ที่เฝ้ารอนะคะ ไม่ว่าคนคนนี้เขาดู มีอะไรหลาย ๆ อย่างแล้วค่ะ หน้าที่การงานการเงินเขาไม่มีอยู่อย่างเดียวนั่นก็คือคู่ชีวิตนะคะ เขาเองเขาก็รอคุณเหมือนกัน ขอดูไพ่คำแนะนำค่ะ โอ้โห ไพ่ของการแต่งงานนะคะ การแต่งงาน แหวนแต่งงานนะคะ ความรักที่โรแมนติก คำสัญญานะคะ ไม่ว่าความรักครั้งนี้ พัฒนาได้แน่นอน ไปจนถึงขั้นแต่งงานมีครอบครัวนะคะ และถ้าคุณได้คอมมิตกับคนคนนี้ ไม่บอกเลยว่าคุณโชคดีมาก คุณจะรู้สึกว่าโชคชะตาได้มอบของขวัญที่พิเศษ แล้วก็เป็นของขวัญที่ล้ำค่าให้กับคุณ เป็นของขวัญที่คุณและเขาอะต่างรอคอยซึ่งกันและกันนะคะ พลังงานของชาวราศีมังกรสวยมากๆเลยนะคะ ใน EP นี้นะ ในเดือนนี้ ขอดูลัคนาราศีของเขาหน่อยค่ะ ธาตุลมค่ะเมถุนตุลกุม ราศีพฤษภ ราศีกัน ราศีกุมค่ะ และราศีเมษนะคะคุณก็เตรียมตัวนะคะแต่งงานได้เลยนะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะก็ขอให้คุณได้พบเจอกับความรักที่สุขสมหวังนะคะ สำหรับดวงความรักของชาวราศีมังกรนะคะใน part ของคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะเดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกของเขานะคะตอนนี้เขาคิดและเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ เขามีการส่องมองชีวิตของคุณเยอะมากๆเลยนะคะและมีการพิจารณาความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาแบบรอบคอบมากๆตอนนี้เขาอยู่ในพลังงานของคนที่มีเหตุผลนะคะและตัวเขาเองอ่ะเขาก็เซนได้ค่ะว่าคุณอ่ะมีวุฒิภาวะคุณดูโตเป็นผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยการเข้าหาคุณเนี่ยจะเข้ามาแบบเด็กๆหรือว่าจะเข้ามาแบบ ไม่จริงจังอ่ะคุณเองคุณก็คงจะปฏิเสธตัวเขามีความชอบนะคะมีความรักมี passion ให้กับคุณนะเป็นขึ้นไพ่ของความรักนะคะมีแรงดึงดูดต่อกันมากๆแต่ปัญหาของคุณและเขาอ่ะก็ต้องยอมรับว่ามีพลังงานของคนที่ไม่ลงรอย มีปัญหาที่เกิดขึ้นคุยกันไม่ชัดเจนคุยกันไม่เข้าใจนะคะในบางเรื่อง อยู่ในช่วงของการปรับสมดุลอยู่ในช่วงของการปรับตัวค่ะแม้ว่าจะมีปัญหาหรือว่าอาจจะมีบางเรื่องที่เราไม่เข้าใจกันอะแต่ตัวเขาอะค่ะ จะปรับตัวเขาคิดว่าคุณและเขาจะปรับตัวเข้าหากันได้ เขาเองเขาก็ตั้งใจในความสัมพันธ์นี้นะคะยังคงตั้งใจที่จะเดินหน้าความสัมพันธ์กับคุณเขารู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนที่จริงใจแล้วก็เป็นคนที่ชัดเจนเขารู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนที่ขยันทำงาน แล้วคุณน่ะก็เป็นคนที่มีความมุ่งมั่น ถ้าคุณทำงานแล้วอ่ะเขามองว่าคุณเป็นคนที่ตั้งใจทำงานมากๆเลยนะคะแต่ถ้าคุณยังไม่ได้ทำงานเรียนอยู่ หรือ รับผิดชอบบางสิ่งบางอย่างอยู่เขาเองเขาก็เห็นว่าคุณเต็มที่กับสิ่งนั้นมากๆคือเขามองว่าคุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบนะคะและถ้าจะลงหลักปักฐานเนี่ยก็คงจะต้องเป็นคุณแหละเพราะว่าตัวคุณเองอ่ะคุณเป็นคนที่ทุ่มเทคุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นมีมานะนะคะแล้วก็ความสัมพันธ์เนี้ยคู่ควรกับการลงทุนคู่ควรที่จะไปต่อด้วยกันนะคะแม้ว่าตัวเขาจะมองเห็นปัญหาแต่เขาคิดว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันจะปรับตัวได้คุณกับเขาจะปรับตัวเข้าหากันได้ขอดูหน่อยค่ะแล้วความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรต่อไป เมย์มองว่าความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ มันจะต้องมีการก้าวข้ามบางสิ่งบางอย่างก้าวข้ามในที่นี้อาจจะเป็นปัญหาที่คุณกับเขาเคยทะเลาะกันเคยไม่เข้าใจกันหรืออาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้เสียความรู้สึกกันไปอาจจะต้องจบปัญหานั้นเพื่อที่จะมาเริ่มต้นด้วยกันใหม่นะคะตัวเขาเองอ่ะตัวเขารักคุณนะตัวเขาชอบคุณนะคะแต่ว่า มันก็ต้องใช้เวลาตัวเขาเองเขาก็ใช้เวลาตัวคุณเองก็เหมือนกันความสัมพันธ์ก็ต้องใช้เวลานะคะ ความสัมพันธ์นี้ยังคงมีความหวัง เมย์มองว่าความสัมพันธ์นี้ในอนาคตนะคะ เดี๋ยวคุณกับเขาเนี่ยจะเข้าใจกันมากขึ้น แต่ว่ามันอาจจะต้องก้าวข้ามปัญหาใหญ่ๆกันไปก่อนนะ ปัญหาใหญ่ๆที่คุณมีอะค่ะ ซึ่งแต่ละคู่ก็แตกต่างกันนะ เพราะฉะนั้นคุณต้องเอาไปปรับใช้กับความสัมพันธ์ของคุณเองนะคะ จริงๆอะความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ มันสามารถที่จะไปต่อได้ แต่เพียงแค่ว่าคนทั้งคู่อะต้องปรับตัว อย่างกับที่บอกค่ะว่า มันต้องปรับตัวเข้าหากัน ความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ราบรื่นขนาดนั้น ความสัมพันธ์นี้มีบททดสอบค่ะ ถ้าคุณยอมรับข้อเสียของเขาได้ เขายอมรับความเป็นตัวตนของคุณได้ ความสัมพันธ์นี้จะได้พัฒนาในอนาคต จะมีการให้ จะมีการช่วยเหลือ ความสัมพันธ์นี้จะได้ถูกเริ่มขึ้นมาใหม่ ปัญหาต่างๆที่ เคยไม่เข้าใจกัน ปัญหาต่างๆที่ทำให้คุณเจ็บปวด หรือว่าเขาเจ็บปวดจะต้องก้าวข้าม ต้องมีการเยียวยาค่ะ ต้องมีการเปิดใจด้วยนะ ถ้าบางท่านคุณบล็อกแล้วเนี่ย ต้องปลดบล็อกนะคะ ถ้าอยากเริ่มต้นด้วยกันใหม่ต้องปลดบล็อก คุณต้องก้าวข้ามสิ่งต่างๆที่มันเป็นปัญหาหรือว่าพฤติกรรมบางอย่างที่ทำให้คุณเสียใจ ถ้าคุณให้อภัยเขาได้อะความสัมพันธ์นี้จะได้ถูกวนกลับมาใหม่นะคะ มันขึ้นอยู่กับตัวคุณด้วย แต่ถ้าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรอะเมย์มองว่ามันจะเป็นปัญหาที่ท้าทายนะ เป็นบททดสอบที่ท้าทายให้คุณกับเขาเนี่ย ต้องจับมือแล้วก็ฝ่าฟันกันไป มันจะมีบททดสอบที่จะค่อยๆเข้ามาในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ความสัมพันธ์นี้ไม่ราบรื่น แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่ได้ถูกพัฒนานะ มันอาจจะถูกพัฒนาแต่ว่า อาจจะต้องผ่านบททดสอบไปด้วยกันเยอะนิดนึงค่ะ ขอดูไพ่คำแนะนำ คุณจะต้อง มองหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง หรือว่ามองอะไรหลายๆมุมอะ จะมองที่มุมของคุณคนเดียวอะมันไม่ได้ คุณต้องมองอะไรหลายๆอย่าง มองสิ่งที่มันเกิดขึ้นตามความเป็นจริง คุณจะต้องถอดแว่นตาออก แว่นตาแห่งจินตนาการ แว่นตาแห่งความคิด คุณต้องอยู่กับโลกแห่งความเป็นจริง เรียนรู้คนคนนี้ด้วยนิสัยของเขาจริงๆ โดยที่คุณไม่ต้อง ไปแก้ตัวแทนเขา ไม่ดีก็คือไม่ดี ข้อเสียของเขาคือสิ่งนี้ก็คือข้อเสีย ข้อดีของเขาคืออันนี้ก็คือข้อดี ต้องไม่มีอัตตา ไม่มีอีโก้อะค่ะ คุณต้องใช้ชีวิตแบบเรียวๆอะเหมือนมองคนคนนี้ด้วยตัวตนของเขาจริงๆอะ แล้วไม่รู้สึกว่าคนคนนี้ เขาเองเขาก็พยายามที่จะปรับตัวเข้าหาคุณด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยถ้าอยากไปต่อด้วยกันนะต้องมองหลายๆมุม มองตัวตนของเขา มองสิ่งที่เขาเป็น มองสิ่งที่เขาชอบ ไลฟ์สไตล์ของเขา ชีวิตของเขา รูปแบบการใช้ชีวิตอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าการที่เราจะดึงใครสักคนเข้ามาในความสัมพันธ์น่ะ มันก็จะต้องเป็น ความแตกต่างที่เกิดขึ้นอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเหมือนไพ่เขาก็อยากจะบอกกับคุณว่า ก็มองหลายๆมุม แล้วก็พยายามมองให้เห็นความเป็นจริงนะคะ ขอดู ลัคนาราศีของเขาค่ะ ราศีเมษ ราศีมังกร ธาตุดินค่ะพฤษภกันมังกร ราศีพิจิก และธาตุลมค่ะ เมถุนตุลกุม ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับดวงความรักของชาวราศีมังกรค่ะ สำหรับดวงความรักของชาวราศีมังกรนะคะ ใน part ของคนมีคู่ที่มีประเด็นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกของเขานะคะ ตอนนี้เขาคิดและเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ ไม่ว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาอยากที่จะ แก้ไข อยากที่จะดูแลความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาใหม่ อยากมีโอกาสในความสัมพันธ์นี้ใหม่ เขารู้สึกว่าที่ผ่านมาคุณเป็นคนจริงจัง คุณเป็นคนที่ทุ่มเท คุณเป็นคนที่มั่นคง และคุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นมากๆนะคะ ตอนนี้ เขารู้สึกว่าคุณเปลี่ยนไป คุณไม่เหมือนเดิม และ ไม่รู้สึกว่าตัวเขาอะไม่รู้เลยว่าตอนนี้คุณรู้สึกอย่างไรกับเขาอะ คุณดูเปลี่ยนไปมากอะ ตอนนี้คุณดูเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายที่ดูนิ่งขึ้น ดูสุขุมมากขึ้น ดูรักตัวเองมากขึ้นนะคะ และเขาอะรู้สึกว่าช่วงเนี้ย คุณมีเสน่ห์มากๆ ถ้าให้พูดแบบตรงๆเลยก็คือเวลาที่คุณรักตัวเองอะ คุณจะเห็นคุณค่าในตัวเอง เขาก็จะรู้สึกว่าคุณดูมีคุณค่ามากๆ คุณเปลี่ยนไปเยอะมากๆ อย่างเงี้ยค่ะ คุณอาจจะไม่ได้เปลี่ยนในเรื่องของรูปร่างหน้าตาทรงผมอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ แต่พลังงานของคุณมันเปลี่ยน หรือบางท่านเนี่ยคุณเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ ยกชุดใหม่ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องหน้า เครื่องผม เครื่องแต่งกาย ไลฟ์สไตล์ การใช้ชีวิต รูปแบบการใช้ชีวิตอย่างเงี้ยค่ะ เขารู้สึกว่าคุณเปลี่ยนไปเยอะมาก เขาอยากกลับมานะคะ อยากติดต่อสื่อสาร แล้วเขาก็รู้สึกว่า เขาอยาก กลับเข้ามาในชีวิตของคุณใหม่อ่ะ แต่ว่าคนคนนี้ไม่บอกก่อนนะว่า การกลับมาของเขาอ่ะ เขาจะไม่ได้กลับมาแบบที่ใสซื่อบริสุทธิ์หรอก แต่เขาจะกลับมาแบบคนที่มีแผนการ คนที่เจ้าเล่ห์นิดๆ ต้องใช้แผนนิดๆ เพราะว่าตอนนี้ ชีวิตของคุณ คุณดูดีมาก คุณดูไม่เหมือนคนเดิมเลย พลังงานของคุณไม่เหมือนเดิมเลย ถ้าเขาจะเป็นเด็กน้อยหรือว่าถ้าเขาจะทำอะไรเดิมๆ แล้วจะกลับมาในชีวิตของคุณเนี่ย คุณคงไม่ได้ต้อนรับเขา เพราะฉะนั้นเขาคงจะแบบกลับมาในรูปแบบใหม่ กลับมาเวอร์ชั่นใหม่อย่างเงี้ยค่ะ ขอดูหน่อยค่ะ แล้วความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรต่อไป ไม่ว่าอาจจะเป็นตัวคุณที่คุณอาจจะปิดใจ คุณอาจจะไม่ได้เปิดใจให้กับเขาเหมือนเมื่อก่อน เขาจะเข้ามาเยียวยาคุณ ชาวราศีมังกร แผนการของเขาเนี่ยไม่ว่าถ้าเขาจะกลับมาแบบที่มาทะเลาะกับคุณ หรือกลับมาเพื่อที่จะชนะคุณเนี่ย คุณไม่ต้อนรับเขาแน่ๆเลย สิ่งเดียวที่เขาทำได้นั่นคือกลับมาเยียวยาแผลใจของคุณ กลับมาขอโทษ กลับมาทำให้คุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนใหม่แล้วนะ เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณมากๆ มีเกณฑ์ค่ะ ที่คุณจะได้รับการติดต่อสื่อสารจากเขา แต่ คุณเป็น10ดาบแล้วอะ คุณเจ็บมามากพอแล้วอะคุณเจ็บมาเยอะแล้วอะชาวราศีมังกร ไม่ว่าคุณจะ ปิดโอกาสให้กับเขานะช่วงเวลาหนึ่งค่ะ อาจจะไม่ได้รีบเปิดโอกาสให้กับเขาทันที คุณอาจจะดูพฤติกรรมเขาไปก่อน ค่อยๆดู ค่อยๆศึกษาเขาไปว่าเขาจะมาไม้ไหนนะคะ เนี่ยคือพลังงานของคนคนนั้นน่ะ เขาจะพยายามเข้าหาคุณ ในขณะที่คุณเนี่ยจะพยายามตั้งกำแพงกับเขา จะพยายามกันเขาออกจากชีวิตคุณ ถ้าถามว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นในเดือนนี้ก็คงจะ เป็นสิ่งที่เขาพยายามกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณเนี่ยจะให้โอกาสเขาไหม แต่การกลับมาของเขาอะคงไม่ได้เป็นการกลับมาแบบโทษคุณตำหนิคุณ แต่เขาจะกลับมาแบบ น่าสงสาร เขาอาจจะกลับมาแบบ อยากเยียวยา อยากดูแล มอบความรักให้ อยากทำให้คุณใจอ่อนแบบนี้ค่ะ คือ เขาต้องทำวิธีเดียวเลยคือทำให้คุณใจอ่อน ถ้าคุณใจอ่อนเนี่ย เปอร์เซ็นต์ที่คุณจะกลับไปอ่ะมันก็มี ถ้าเขาจะเข้ามาแบบไม้แข็งเนี่ยคุณคง ไม่ยอม เพราะฉะนั้นอ่ะเขาจะใช้ไม้อ่อนในการเข้าหาคุณนะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็เตรียมตั้งรับนะ เตรียมรับมือค่ะกับสิ่งที่เขาจะทำ เพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่เขาจะเดินหน้าเข้ามา ฟื้นคืนชีพความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาใหม่นะคะ ขอดูไพ่คำแนะนำหน่อยค่ะ ไม่ว่าเขาจะเข้ามาเสนอทางเลือกให้กับคุณ แต่คุณต้องดูด้วยนะว่าทางเลือกที่เขาเสนอมาค่ะ มันดีสำหรับคุณจริงๆไหม คุณต้องตัดสินใจ ว่าสิ่งที่เขาเสนอมาเนี้ย มันใช้งานได้จริงๆไหม มันแมทช์กับคุณไหม มันดีกับคุณจริงๆหรือเปล่า หรือว่า เขาจะทำแค่ชั่วครั้งชั่วคราว แล้วก็เลิกทำ คุณต้องดูพฤติกรรมของเขาด้วยนะคะ ว่าเขาจะทำพฤติกรรมเดิมๆอีกไหม ไม่ว่าเขาจะเสนอออปชันให้กับคุณ เสนอทางเลือกให้กับคุณ อย่างเช่น ถ้ากลับไปเขาจะเป็นคนที่ดีขึ้น ถ้าคุณให้โอกาสเขา เขาจะทำจุดๆๆอะไรประมาณนี้ค่ะ หรือเขาอาจจะพยายามเข้ามาพูดคุยกับคุณ พยายามพาคุณไปท่องเที่ยวทำให้คุณมีความสุข คือเขาจะพยายามทำอะไรหลายๆอย่าง เพื่อทำให้คุณนะคะ ให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยในเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ มันก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับข้อเสนอจากเขา หรือว่าจะเห็นว่าเขาพยายาม กลับมามากขึ้น สุดท้ายแล้วสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกคุณนั่นก็คือ คุณต้องเลือก ตัวเลือกที่มันดีกับคุณจริงๆ และเป็นตัวเลือกที่จะไม่ทำให้คุณต้องกลับไปเจ็บเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวขอดูลัคนาราศีของเขา ราศีพฤษภ ราศีกัน ราศีกุม ราศีกรกฎค่ะ และ ราศีสิงห์ โอเคก็จะประมาณนี้สำหรับดวงความรักของชาวราศีมังกรค่ะ สำหรับดวงความรักของชาวราศีมังกรนะคะ ใน part ของคนมีคู่ที่ไม่ได้มีประเด็นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในเดือนนี้เนี่ยไพ่เขาจะขึ้นมาไกด์อะไรให้กับคุณนะคะ ในเดือนนี้เมย์รู้สึกว่าอาจจะเป็นคุณหรือว่าอาจจะเป็นเขาค่ะที่ไม่ค่อยได้แสดงความโรแมนติกหรือว่าไม่ค่อยแสดงออกทางความรู้สึกสักเท่าไหร่นะคะ แต่จริงๆอ่ะตัวเขาเองเขายังคงรักคุณนะ ความรักยังคงอยู่ค่ะ แต่เพียงแค่ว่าเขาอาจจะไม่ค่อยได้แสดงมันออกมา อาจจะไม่ค่อยมีความหวาน อาจจะไม่ค่อยมีความโรแมนติกกันเหมือนเมื่อก่อน แต่ว่าความรักยังคงอยู่นะคะ ช่วงนี้ คุณอาจจะ เงียบๆหายๆจากกันไป มีเวลาให้กันน้อยลง คือเมย์รู้สึกว่าในเดือนพฤศจิกายนเนี้ยคุณอาจจะมีเวลาให้กันและกันน้อยลง ความหวานในความสัมพันธ์นะคะ มันดูลดลง แต่ว่าเดี๋ยวคุณจะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆด้วยกันนะคะ มันเป็นโอกาสดีๆอ่ะหรือว่าเป็นจังหวะเหมาะสมที่จะทำให้คุณกับเขาอะค่ะ ได้กลับมาเติมความหวานกันอีกครั้งหนึ่ง อาจจะเป็นช่วงที่คุณนัดกันไปดินเนอร์หรือว่า ไป เขาดาวน์ปีใหม่อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ไม่ว่า ยังไงอะคุณก็จะมีโมเมนต์ดีๆที่เกิดขึ้นนั่นแหละ คิดว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันอาจจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ต่างคนต่างอยากมีพื้นที่ส่วนตัว หรือว่าเหนื่อยจากภาระงาน หรือว่าเหนื่อยจากการใช้ชีวิตแบบนี้ค่ะเหนื่อยน้อยๆเบื่อๆชีวิต แต่มันไม่ได้หมายความว่าเขาไม่รักคุณ หรือว่าคุณไม่รักเขา ความรักยังคงอยู่แต่เพียงแค่ว่า สิ่งที่มันเพิ่มขึ้นมานั่นก็คือในเรื่องของภาระงาน ความเหนื่อยอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยทำให้ตัวเขาหรือว่าตัวคุณเนี่ย รู้สึกเหมือนอยากพักอยากอยู่เงียบๆไม่ได้อยากที่จะออกไปทำอะไร ไม่มีพลังที่จะมาเติมความหวานให้กับคุณนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าเขามีอะไรปิดบังคุณหรือเปล่าแอบซ่อนอะไรอยู่หรือเปล่าคุณอาจจะเริ่มมีความระแวงเขานะในเดือนนี้ค่ะเพราะว่าตัวเขาดูแบบเงียบๆดูไม่ค่อยได้ take action อะไรแต่ว่าตัวเขาอะเหมือนเหนื่อยจากภาระงานมากกว่าเหนื่อยจากงานที่ต้องรับผิดชอบอะค่ะ แล้วก็ในเดือนพฤศจิกายนเนี้ยคุณมีเกณฑ์นะที่จะได้ ไปทานข้าวด้วยกัน ไปดินเนอร์ด้วยกันนะคะก็ยังคงเห็นบรรยากาศที่มันอบอุ่นยังคงเห็นบรรยากาศที่สวยงามยังคงเห็นบรรยากาศของการอยู่ร่วมกันอยู่นะคะแม้ว่าอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ต้องการพื้นที่ส่วนตัวแต่ว่ามันจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆชาวราศีมังกรมันจะไม่ได้เป็นช่วงเวลาที่แบบยาวนานอะไรขนาดนั้นมันจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆค่ะอย่างเช่น เย็นวันศุกร์สมมุติ เย็นวันศุกร์ที่แบบเคลียร์งานอย่างหนักหน่วงอย่างเงี้ยค่ะเขาก็อาจจะเข้านอนเลยไม่ได้มานั่งทานข้าวกับคุณแต่ว่าในวันเสาร์เมื่อเขาได้พักผ่อนเต็มที่อย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะกลับมาเป็นคนเดิมของคุณหรือว่าอาจจะใช้เวลาสักวันศุกร์วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ได้มีวันหยุดอย่างเงี้ยค่ะก็ได้ฟื้น energy ของตัวเองขึ้นมานะคะเมย์มองว่ามันจะเป็นในลักษณะนั้นมากกว่าไม่ใช่ความรักความสัมพันธ์ที่ เงียบหายจากกันไปเลยหรือว่าความหวานลดลงไม่ได้รักกันแล้วอะไรแบบนั้นอ่ะไม่ใช่นะคะคือความรักยังคงอยู่แต่เพียงแค่ว่าหน้าที่ความรับผิดชอบแล้วก็การงานนะคะมันค่อนข้างที่จะ เหนื่อยเขาก็แบกรับอะไรหลายๆอย่างนะคะมันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากมีเวลาเป็นส่วนตัวบ้างแค่นั้นเลย เดี๋ยวขอดูไพ่คำแนะนำเลยค่ะ โอ้ไม่รู้สึกว่ายังไงนะคะความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยมันก็ไม่ได้จืดชืดหรอกแม้ว่าอาจจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ไม่ได้เติมน้ำตาลแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขั้นที่ว่ามันจะขมขื่นอ่ะ แค่ เขาหายไปพักผ่อนแค่นั้นเองค่ะแล้วสิ่งที่โดดเด่นก็คือคุณมีเกณฑ์นะที่จะได้ มีเวลาดีๆร่วมกันนะคะไม่ว่าจะเป็นทานข้าวด้วยกันออกไปคาเฟ่ด้วยกันนั่งจิบกาแฟด้วยกันได้พูดคุยกันอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นบรรยากาศที่เรียบง่ายแต่ว่ามันมีความอบอุ่นมีความสุขนะคะก็จะได้มีบรรยากาศดีๆร่วมกัน มันเป็นธรรมชาติของคนนะชาวราศีมังกรบางทีเราเหนื่อยมากๆอ่ะเราก็ไม่อยากทำอะไรนะคะอยากพัก คู่ของคุณอาจจะเป็นนะคะในเดือนนี้หรือว่าอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ ราศีของเขานะคะมีราศีตุล ราศีธนู ราศีเมถุน ราศีพิจิกค่ะ และราศีกุมโอเคก็จะประมาณนี้สำหรับดวงความรักของชาวราศีมังกรค่ะเมย์เป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็ขอให้คุณสุขสมหวังในเรื่องราวของความรักไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ